ต่อไปจะเป็นการอธิบายการทำกราฟ PIE 3D ด้วยโปรแกรม Smartbiz Business Intelligence หรือ BI นะคะ เราจะเข้าไปที่ Business Intelligence ค่ะ แล้วก็ไปที่หัวข้อ Business Intelligence ดับเบิลคลิกเข้าไปค่ะ ดับเบิลคลิกเข้าไปที่ระบบขายค่ะ ดับเบิลคลิกที่วิเคราะห์การขายค่ะ โปรแกรมก็จะขึ้นหน้าต่างแบบนี้มาให้นะคะ เราก็จะมาแก้ไขตรงที่วันที่ ตั้งแต่วันที่ 1 มกราคมนะคะ ถึงวันที่ 31 ธันวาคมนะคะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ รอให้โปรแกรมประมวลผลสักครู่หนึ่งค่ะ โปรแกรมก็จะจัดทำตารางให้ตรงนี้นะคะ ตรงที่วงกลมตรงข้างๆเนี่ยค่ะ เราก็จะได้ตารางแบบนี้มา เราก็จัดการเอาตัวที่เราไม่ใช้ทิ้งไปนะคะ ลากวันที่ทิ้งไป ชื่อย่อสินค้าเราไม่ใช้ลากทิ้งไป มูลค่าหลังหักส่วนลดเราไม่ใช้นะคะ อันนี้ต้องมาคลิกตรงข้างบนนี้นะคะ แล้วก็ทิ้งไป เหลือแต่ชื่อสินค้ากับมูลค่าก่อนแวตนะคะ ซึ่งเราก็จะไปที่เมนเมนูนะคะ ไปที่ชาร์ต เลือกโชว์ชาร์ตค่ะ ระบุหัวข้อว่าเป็นกราฟยอดขายสินค้านะคะ ชนิดของกราฟ เลือกเป็น PIE 3D Graph ค่ะ มาที่ฟิลด์หลักนะคะ เลือกชื่อสินค้าค่ะ เสร็จแล้วกดโอเคค่ะ ก็จะได้กราฟ PIE 3D Graph แบบนี้มานะคะ ซึ่งสามารถขยับซ้ายขยับขวาขยับไปทางไหนก็ได้นะคะ ซึ่งเราสามารถทำให้ดูง่ายโดยการแยกส่วนกราฟ โดยการที่มาที่คุณสมบัติกราฟ แล้วก็ปรับแต่งค่านะคะ มาตัวสุดท้ายนี่ค่ะ เลือก All ค่ะ เท่านี้ กราฟของเราก็จะแบ่งส่วนทำให้ดูง่ายขึ้นนะคะ แล้วเราก็จะ มาที่ชาร์ตค่ะ แล้วก็ Export Image JPG นะคะ กดเลือก JPG ค่ะ ซึ่งระบบก็จะบันทึกให้เป็นนามสกุล GIF นะคะ ชื่อ BISO01 นะคะ เราก็กดเซฟไปเลยค่ะ ต้องการเปิดไฟล์ที่ท่าน Export หรือไม่ กด Yes ค่ะ เท่านี้โปรแกรมก็จะโชว์กราฟที่เราทำเมื่อสักครู่มาให้นะคะ เสร็จเรียบร้อยแล้วค่ะ